สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม <laughs> น้องตาน้อย มาชม น้องสำเร็จค่ะเพื่อนๆน้องสำเร็จกินกล้วยค่ะ โอ้น้องสำเร็จ ชอบผลไม้มากเลยค่ะเพื่อนๆ กล้วยที่แม่เอาไปไหว้ศาลค่ะคราวนี้แม่ก็เลย เอาออกมาวางไว้ที่โต๊ะค่ะ นกจิกกินค่ะก็กินไปเยอะอยู่ก็เลยเอาออกมา น้อง เราก็วางไว้บนโต๊ะคันนี้น้องสำเร็จเห็นค่ะน้องสำเร็จก็เลยเอากล้วยมากินค่ะ น้องสำเร็จชอบมากเลยค่ะชอบผลไม้ค่ะชอบกล้วย ชอบ ทุกอย่างขอให้เป็นผลไม้เขาชอบหมดเลยค่ะเพื่อนๆเราสังเกตดูเราเอาอะไรเขากินเขาก็กินหมด กล้วยก็กินค่ะ ยิ่งมะละกอนี่น้องสำเร็จชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆน้องสำเร็จชอบมากเลยมะละกอ มะละกอเราก็มีอยู่ยังไม่ทันได้เอาน้องให้น้องกินค่ะยังไม่มีเวลาค่ะเพื่อนๆแม่ก็ยุ่งค่ะงานเยอะค่ะ วันนี้เห็น น้องสำเร็จกินกล้วยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชมค่ะ สำเร็จก็ ชอบ อะไรที่มันหวานสำเร็จชอบค่ะเอาพี่อานมาแล้วพี่อานมาหาแม่พี่อาน แม่ทำอะไรแม่ แม่ถ่าย วิดีโอพี่สำเร็จอยู่ อาน <laughs> อากาศก็เริ่มร้อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วค่ะถ้าอากาศร้อนก็ เราก็ซักเสื้อกันหนาวไปแล้วค่ะ อากาศอบอุ่นมาหน่อยก็ดีหน่อยค่ะ อากาศหนาวมากก็ไม่ดีค่ะ ร่างกายรับสภาพไม่ไหวค่ะเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ไม่สบายค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม น้อง สำเร็จกินกล้วยค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันตรุษจีนค่ะเป็นวันปีใหม่ของชาวจีนค่ะ ของเราก็จะเป็น ของคนไทยของเราก็จะเป็นวันที่13 เมษายนก็จะเป็นปีใหม่ของไทยค่ะ เมื่อวานนี้ก็เป็นปีใหม่ของชาวจีนค่ะ ก็ เอาสำเร็จเลิกกินกล้วยแล้วติลูกมึงเลิกกินแล้วติกล้วยนะฮะเลิกกินแล้วติ ฮะตาน้อยกินไหมกล้วยน่ะกินไหมลูกหืกินไหมนั่นน่ะกินไหมล่ะกล้วยมึงกินอิ่มแล้วติ ฮะสำเร็จกินอิ่มแล้วติลูก เอา นั่น หาของเล่นของหยอกแล้วเนี่ยไอ้สำเร็จ <laughs> สงสัยกินกล้วยอิ่มแล้ว พี่สำเร็จ อ้าวยังกินไม่อิ่มยังเอามากินอยู่ เอานั่นอานกินกล้วยไหมล่ะลูกอานกินกล้วยไหม กินไหมลูก กินไหมกล้วยน่ะ กินไหมนั่นพี่ตาน้อยกินกล้วยแล้ว วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชม น้องหมากินกล้วยค่ะเพื่อนๆพี่ตาน้อยก็มากินกล้วยแล้วพี่ตาน้อย เห็นพี่สำเร็จกินก็กินบ้าง อานกินไหมล่ะลูกอานกินไหมกินกล้วยไหมลูกกินไหม กินไหมลูก น้องหมาก็จะได้ไม่ต้องใส่เสื้อ กันแล้วค่ะ อากาศเริ่มร้อนก็จะได้ถอดเสื้อให้น้องหมาแล้วค่ะเพื่อนๆก็ยังเหลือน้องอานอยู่ตัวเดียวที่ยังไม่ได้ถอดเสื้อเขาถอดไม่ได้ค่ะ ตัวอื่น ถอดหมด ถ้าเสื้อหลวมนี่ น้องหมาเขาถอดเองเลยค่ะเพื่อนๆเมื่อคืนนี้แม่ก็ใส่เสื้อให้พี่สำเร็จกับพี่ตาน้อย เสื้อก็หลวมพอเช้ามาเสื้อหายหมดเลย <laughs> ยังเหลือแต่พี่อานตัวเดียวเสื้อยังเหลือ เพราะว่าเสื้อเขาถอดไม่ได้ค่ะมันตัวเล็กค่ะ วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมน้องหมาแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อน ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ เราก็งานเยอะก็เลยทำคลิปน้อยหน่อยค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่ของ คน ชาวจีนด้วยนะคะ ของคนที่มีเชื้อสายจีนค่ะ เมื่อวานนี้ก็ลืมสวัสดีไปค่ะ วันนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นชาวจีนค่ะ ขอให้มีความสุข ในวันปีใหม่ เทศกาลปีใหม่ของชาวจีนกันทุกคนค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ของชาวไทยก็ไม่ต้องน้อยใจค่ะ ของเราก็ปีใหม่มีเยอะค่ะ ทั้งปีใหม่เดือนมกราวันที่1 มกราเราก็ปีใหม่ของเราค่ะ ปีใหม่สงกรานต์ วันที่13 เมษาก็ปีใหม่ไทยอีกค่ะ โอ้เรามีปีใหม่เยอะค่ะ ก็เพื่อนๆชาวจีนก็เป็นปีใหม่ของเขาเมื่อวานนี้ค่ะวันตรุษจีนค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆก็ ชมน้องหมา กินกล้วยแค่นี้ก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ